อีกไม่กี่วันก็ถึงสงกรานต์แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจัด ห้า หูฟังกันน้ำสุดถึกสุดทนมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะรับรองได้เลยว่าโดนสาดเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะเรามี TikTok แล้วนะครับฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาละฮะแล้ววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำห้าหูฟังเนาะที่แบบสามารถใส่โดนน้ำได้นะครับในช่วงสงกรานต์นี้เผื่อบางท่านเนี่ยนะเดินทางออกจากบ้านมาทำงานช่วงสงกรานต์ใช่ไหมแล้วแบบโดนสาดเข้ามาอะไรเงี้ยโดยที่แบบทีเผลอเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขามาพร้อมกับมาตรฐานในการกันน้ำแบบ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะครับซึ่งผมจัดมาให้แล้วห้าตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยนะครับนี่ตัวแรกของเราก็จะเป็นนี่เลยฮะ Samsung Galaxy Buds ทู Pro นั่นเองครับผมตัวนี้นะฮะก็จะมาพร้อมกับดีไซน์สุดแสนจะน่ารักสวยงามนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ให้รายละเอียดเสียงชัดเคลียร์ใสมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับมาพร้อมกับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับโดยในรุ่นนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาถึงตัวที่สองแล้วนะครับผมกับแบรนด์ EarFun นั่นเองครับในรุ่น Free หนึ่ง เอส ที่เพิ่งเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะในรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวแอปพลิเคชันที่ปรับแต่งตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะฮะรองรับ Wireless Charge ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงตัวนี้มี Gaming Mode นะฮะลด Latency ได้และที่สำคัญตัวนี้เป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับกันน้ำกันเหงื่อสบายเลยครับส่วนราคาของเขานะครับตัวนี้เปิดมาเบาๆเช่นกันครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ มาถึงรุ่นที่สามครับผมนี่เลยฮะเป็นของแบรนด์ X-Round นั่นเองครับในรุ่น Versa นะครับตัวนี้นะครับเป็น ไอ พี หกเจ็ด นะครับกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะสามารถใส่แล้วแบบเกาะหูได้ดีมากเพราะว่ามี Ear Wing มาให้เปลี่ยนด้วยนะครับและเขายังมาพร้อมกับจุก Spin Fit แถมมาให้ในกล่องเลยนะฮะส่วนราคาค่าตัวของเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับเพียง สามพันสามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นครับ มาถึงตัวที่สี่แล้วครับผมกับแบรนด์ขวัญใจมหาชนครับนี่เลยฮะ เจ บี แอล Under Armour Strike นั่นเองครับผมในรุ่นนี้นะครับมีดีไซน์ที่เท่มากแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ฟังสนุกฟังมันเบสดุดันแน่นอนนะครับตัวนี้ก็เป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ด้วยเช่นกันนะฮะส่วนราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เอาละครับมาถึงในรุ่นสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับผมกับแบรนด์ขวัญใจมหาชนอีกแบรนด์หนึ่งนะครับนั่นก็คือ Jabra นั่นเองครับซึ่งมาในรุ่น Elite เจ็ด Active นั่นเองครับผมตัวนี้เนี่ยนะฮะมีเอกลักษณ์มากๆในเรื่องของการสวมใส่ที่สบายมากๆนะครับมีตัวแอปพลิเคชันให้ปรับแต่งได้เพียบเลยและตัวนี้เป็น ไอ พี ห้าเจ็ด นะครับเราสามารถโดนฝุ่นได้โดนน้ำได้นะครับและที่สำคัญนะครับราคาของเขาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เอาละครับและทั้งหมด ห้า รุ่น ห้า แบรนด์ที่เราหยิบมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่โดนน้ำสาดได้เนาะแต่แนะนำไว้อย่างนะครับว่าถึงแม้ตัวพวกนี้เนี่ยจะกันน้ำนะครับก็ไม่แนะนำให้ไปใส่แบบไปโดนน้ำแบบจังๆหรือว่าเอาไปจุ่มน้ำเล่นนะครับถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจทั้ง ห้า รุ่นนี้เนาะก็เหมือนเดิมครับผมสามารถเข้ามาที่ร้านของเราได้เลยนะครับหรือถ้าไม่สะดวกนะครับก็ดูรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อด้านข้างได้นะครับแล้วก็ในเว็บของเราเนี่ยจะมีโปรโมชั่นต่างๆแนะนำเพียบเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยลองเช็คโปรโมชั่นนะครับราคาพิเศษที่หน้าเว็บของเราดูก่อนได้นะครับฝากคุณผู้ชมมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับหูฟังทั้ง ห้า รุ่นนี้นะฮะแล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้เที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้อย่างสนุกสนานแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมสวัสดีครับ